สวัสดีครับ ผมโชติชัยจิรวัฒน์ถาวรนะครับ ผู้จัดการฝ่ายธุรกิจในมอเตอร์ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ที่เราได้มาเจอกันในคราวก่อนหน้านี้เราก็คุยในเรื่องของตัว ทรัพย์สินนะครับที่คุ้มครองมีอะไรบ้าง มาทวนของเก่าสัก ครู่นะครับ ในเรื่องของตัวอัคคีภัยทั่วไปทรัพย์สินที่สามารถคุ้มครองได้ก็จะมีในเรื่องของตัวสิ่งปลูกสร้างเฟอร์นิเจอร์นะครับ เครื่องจักรแล้วก็สต็อกสินค้า ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยก็จะเป็นในเรื่องของตัวสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ สำหรับการหาทุนประกันภัยนั้น ถ้าเป็นสิ่งปลูกสร้างก็จะต้องเอาความกว้างความยาวแล้วก็จำนวนชั้นของสิ่งปลูกสร้างนั้นมาคูณกันก็จะได้เป็นพื้นที่ตารางเมตรออกมานะครับแล้วก็เอามาคูณกับอัตราเรทก่อสร้างก็จะได้เป็นทุนประกันภัย ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นตัวทุนประกันภัย สำหรับเฟอร์นิเจอร์สต็อกสินค้านะครับแล้วก็ตัวเครื่องจักรก็แค่ถามลูกค้าหรือผู้เอาประกันภัยเท่านั้นครับว่ามูลค่าอยู่เท่าไหร่ แล้วก็เอาทุนประกันภัยทั้งหมดมารวมกันก็จะได้เป็นทุนประกันภัยรวมออกมา ความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือในเรื่องของตัว over insure ก็คือทำแจ้งทุนประกันภัยสูงกว่าความเป็นจริง สูงกว่ามูลค่าทรัพย์สินจริงนะครับ ซึ่ง ก็จะส่งผลให้ เราจ่ายเบี้ยแพงขึ้นนะครับ ส่วนอีกตัวนึงก็คือเป็นตัว under insure ถ้าเป็น under insure เนี่ยก็คือแจ้งทุนประกันภัยต่ำกว่ามูลค่าทรัพย์สินจริง เพราะฉะนั้น เวลาที่บริษัทประกันจะชดใช้เมื่อเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเขาจะชดใช้เป็นสัดส่วน นะครับ ซึ่งไม่ได้ชดใช้เต็มจำนวนทุนประกัน ถ้าเกิดคุณทำ under insure ไว้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับต้องการที่จะ ให้คุ้มครองตั้งแต่บาทแรกแต่ทำทุนประกันภัยต่ำกว่า มูลค่าทรัพย์สินจริง ลูกค้าต้องไปเลือกทำแบบ first loss นะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของครั้งแรกที่เราได้คุยกันนะครับ ส่วนในรอบนี้นะครับ ครั้งที่2นะครับ เราก็จะมาคุยในเรื่องของตัวภัยที่คุ้มครองมีภัยอะไรบ้าง คราวที่แล้วเราบอกไปแล้วนะครับว่าอัคคีภัยมี2ประเภทนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวอัคคีภัยทั่วไปกับตัวอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัย ถ้าเป็นภัยมาตรฐานของอัคคีภัยทั่วไปจะมีอยู่3ตัวที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวไฟไหม้ ฟ้าผ่า แล้วก็แรงระเบิดของแก๊สสำหรับใช้ในที่อยู่อาศัยนะครับ ก็จะมีแค่เฉพาะ3ตัวนี้ที่เป็นภัยมาตรฐานเท่านั้น ส่วนถ้าเป็นอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยก็จะเพิ่มใหม่3ตัว ไฟไหม้มีอยู่แล้ว ฟ้าผ่ามีอยู่แล้ว แรงระเบิดของแก๊สมีอยู่แล้ว แล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของตัวยวดยานพาหนะ อากาศยาน แล้วก็ภัยอันเนื่องจากน้ำเข้ามาเป็น6ตัวนะครับ อันนี้คือสิทธิประโยชน์ข้อที่2สำหรับอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยที่มีมากกว่าอัคคีภัยทั่วไป ตัวสิทธิประโยชน์ข้อแรก นะครับ เราบอกไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วนะครับ จะเป็นในเรื่องของตัวการทำทุนประกันภัยที่ต่ำกว่ามูลค่าทรัพย์สินจริง ถ้าทำต่ำกว่าไม่เกิน บริษัทประกันชดใช้ให้เต็ม ทุนประกัน นะครับ เต็ม มูลค่าทรัพย์สินจริงที่เกิดความเสียหายเกิดขึ้น สำหรับครั้งนี้นะครับเป็นสิทธิประโยชน์ข้อที่ 2 คืออัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยภัยมาตรฐาน ให้ เพิ่มจาก 3 เป็น 6 นะครับ สำหรับตัวยวดยานพาหนะนั้น ง่ายๆเลยครับก็เหมือนกรณีที่ว่าถ้าเกิดมีรถนะครับเข้ามาชนบ้านเรารั้วบ้านเราเกิดได้รับความเสียหายหรือบ้านเราได้รับความเสียหายนะครับเขาก็จะคุ้มครองตามความเสียหายที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นช้างม้าวัวควายล่ะครับ ก็คุ้มครองเช่นเดียวกันเพราะถือว่าเป็นพาหะในเป็นสัตว์พาหนะนะครับ สำหรับตัวอากาศยานนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ ชิ้นส่วนของเครื่องบินนะครับหรือสัมภาระของเครื่องบินตกลงมาใส่บ้านเราโดนหลังคาบ้านเราได้รับความเสียหาย ประกันก็จะ ชดใช้ให้นั่นเอง ส่วนในเรื่องของตัวภัยเนื่องจากน้ำไม่ใช่น้ำท่วมนะครับย้ำอีกทีว่าไม่ใช่น้ำท่วมนะครับถ้าเป็นน้ำท่วมก็จะเป็นภัยน้ำท่วมไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภัยเนื่องจากน้ำคือ ในกรณีที่ท่อน้ำเราแตกรั่วซึมลงมาทำให้ สต็อกสินค้าหรือทรัพย์สินของเราได้รับความเสียหายนะครับ ถ้าเรามีภัยอันเนื่องจากน้ำคุ้มครองอยู่เขาก็จะคุ้มครองในความเสียหายที่เกิดขึ้นให้ได้นะครับจะเป็นในลักษณะเช่นนี้ ส่วนภัยเพิ่มเติมอื่นๆสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยทั่วไปหรืออัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัย กลุ่มแรกก็จะเป็นในเรื่องของตัวภัยธรรมชาติภัยธรรมชาติก็จะมีตั้งแต่ แผ่นดินไหวไฟป่าน้ำท่วมลูกเห็บลมพายุพวกนี้สามารถซื้อเพิ่มเติมได้จะอยู่ในส่วนของตัวภัยธรรมชาติ นะครับ แต่โดยปกติแล้วพวกภัยธรรมชาติพวกนี้เนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ความ ให้บริษัทประกันคุ้มครองในเรื่องของตัวแผ่นดินไหวเพิ่มขึ้น เขาไม่ได้เพิ่มให้เต็มทุนนะฮะเขาจะเพิ่มให้แค่บางส่วนอาจจะเป็น sub limit อย่างเช่นบ้านเรา5ล้านเขาจะอาจจะ ให้ความคุ้มครองของแผ่นดินไหวอยู่ที่1ล้านนะครับก็จะเป็น sub limit ไปเช่นเดียวกับลมพายุลูกเห็บน้ำท่วม ไฟป่า นะครับ แต่ว่าในแต่ละครั้งเขาก็จะบอกด้วยนะครับว่าถ้าเกิดภัยพวกนี้เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของตัว deduct หรือค่าความเสียหายส่วนแรกที่ทาง ผู้ประกันภัยจะต้องรับผิดชอบก่อนในส่วนแรกอาทิเช่นถ้าเกิดว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาอาจจะต้อง มีค่าความเสียหายส่วนแรกอยู่ที่ 5,000 บาท 10,000 บาทหรือ 10% ของความเสียหายก็แล้วแต่ความคุ้มครองในกรมธรรม์ที่ได้ระบุไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ก็จะมีผลในการพิจารณานอกเหนือไปจากเบี้ยนะครับก็จะมีเรื่องของตัว deduct ว่าถ้าน้อยลูกค้าก็จะชอบถ้ามากลูกค้าก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ รวมถึงตัว sub limit ด้วยว่าการให้ความคุ้มครอง ในแต่ละภัยนั้นให้ความคุ้มครองมากน้อยขนาดไหน ภัยเพิ่มเติมอื่นๆก็ยังมีอีกครับ ก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ ก็จะเป็นในลักษณะของตัวเครื่องใช้ไฟฟ้า จลาจลณจุดงาน ป่าเถื่อนมีเจตนาร้าย ระอุระเบิดกระจก ความรับผิดต่อบุคคลภายนอกนะครับ รวมไปถึงโจรกรรม มาดูตัวแรกกันเลยครับ ตัวแรกคือตัวเครื่องไฟฟ้า โดยปกติแล้วเนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเราอย่างเช่น แอร์ นะครับ ทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้าต่างๆ พวกนี้ มันเป็นทรัพย์สินที่เอาไปรวมอยู่ในเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว หมายความว่าถ้าเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมา เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ได้รับความเสียหาย บริษัทประกันก็คุ้มครองให้ถึงแม้จะไม่ได้ซื้อภัยเครื่องใช้ไฟฟ้า ถามว่าแล้วทำไมต้องซื้อภัยเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยครับ เพราะภัยเครื่องใช้ไฟฟ้าจะให้ความคุ้มครองนะครับ กับตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ หรือไอตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นเนี่ย เกิดลัดวงจรขึ้นมา เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า ต้นเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนั้นเนี่ยเกิดมาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใดตัวหนึ่งที่ลัดวงจร ตัวอื่นที่ได้รับความเสียหายเขาคุ้มครองให้ แต่ไอตัวที่เป็นต้นเหตุ ที่ทำให้เกิด ไฟไหม้บริษัทประกันเขาจะไม่จ่าย นะครับ ดังนั้นเราเลยจำเป็นที่ต้องซื้อภัยเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อมาคุ้มครองตัวที่เกิดลัดวงจรนั่นเอง ถามว่าแล้วถ้าเกิดซื้อเนี่ยซื้ออย่างไร นะครับ ถ้าจะซื้ออย่างเช่นบ้านเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ 3 ตัว มีเครื่องปรับอากาศมูลค่า 50,000 มี LED TV เครื่องละ 40,000 มี ตู้เย็นเครื่องละ 30,000 ถามว่าเราต้องซื้อทุนประกันภัยของเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรามูลค่าเท่าไหร่ คำตอบก็คือ ซื้อ ตาม มูลค่าของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มี มูลค่าสูงสุด ตัวนั้นๆเท่านั้นครับ กรณีนี้เมื่อกี้ 50,000 แอร์ 50,000 ทีวี 40,000 ตู้เย็น 30,000 เราก็เลือกซื้อทุนประกันภัยเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แค่ 50,000 เท่านั้น เพราะเวลาเกิดการลัดวงจร มันเกิดแค่ครึ่งเดียว มันไม่ได้เกิดทั้งหมด เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปซื้อ 50,000 บวก 40,000 บวก 30,000 ก็คือ 120,000 แต่ซื้อแค่ 50,000 พอ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันเกิดลัดวงจรที่ เครื่องปรับอากาศ 50,000 มันก็ยังคุ้มครองอยู่ เพราะว่าเครื่องปรับอากาศมันคือ 50,000 หรือถ้าเกิดมันเป็นลัดวงจรที่ทีวี มูลค่า 40,000 ไอ้ทุนที่เราซื้อไว้ 50,000 ก็ยัง cover มากกว่า 40,000 ของมูลค่าตัวทีวีนั่นเองครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือจะเป็นพวก จลาจลนัดหยุดงานป่าเถื่อนมีเจตนาร้ายจริงๆแล้ว3ตัวนี้เนี่ยอยู่ในข้อยกเว้นคือประกันอัคคีภัยทั่วไปไม่คุ้มครองแต่ในกรณีนี้สามารถให้ บริษัทประกันขยายความคุ้มครองให้ได้นะครับ3ตัวนี้จริงๆแล้วก็คือเป็นการคุ้มครองของเหตุการณ์ที่มันไม่สงบแต่มันเป็นการเหตุการณ์ที่ก่อความไม่สงบในรูปแบบที่แตกต่างกันนั่นเอง ถ้าเป็นจลาจลก็อาจจะไม่มีระเบียบแบบแผนนะครับเป็นการลุกฮือของประชาชนนะครับถ้าเป็นนัดหยุดงานก็อาจจะเป็นลักษณะการสไตรค์นะครับพนักงานไม่พอใจก็ไปประท้วงอยู่หน้าบริษัทอะไรลักษณะนั้นทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินในบริษัทได้นะครับถ้าเป็นป่าเถื่อนมีเจตนาร้ายก็จะเป็นในเรื่องของ ความมุ่งหวัง นะครับก่อความไม่สงบโดยการมุ่งหวังในเรื่องของลัทธิศาสนา ต่างๆการเมืองต่างๆไอ้นี่ก็จะเป็นลักษณะของจลาจลนัดหยุดงานและป่าเถื่อนมีเจตนาร้ายที่มีรูปแบบที่แตกต่างกันไป แต่ ก็อยู่ในส่วนของการก่อความไม่สงบนั่นเอง ถ้าเป็นในเรื่องของตัวกระจก เนี่ย เช่นเดียวกันครับกระจกทำไมต้องซื้อภัยกระจก เพราะภัยกระจกจริงๆแล้วเนี่ยกระจกก็เป็นส่วนหนึ่งของทรัพย์สินของเราในสิ่งปลูกสร้างนะครับถ้าเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาถึงแม้จะไม่ซื้อกระจกไว้เขาก็คุ้มครองเรื่องกระจกให้ แต่ในกรณีที่ต้องซื้อกระจกหมายความว่า ผู้ประกันต้องการที่จะให้ความคุ้มครองเวลาเกิดอุบัติเหตุต่อตัวกระจกอย่างเช่นรถเข็นไปชนทำให้กระจกเกิดแตก ลักษณะประมาณนี้นะครับอะไรที่เป็นปัจจัยภายนอกเป็นอุบัติเหตุทำให้ ตัวกระจกได้รับความเสียหายนะครับถ้าซื้อประกันภัยกระจกไว้เขาก็จะคุ้มครองนั่นเอง แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามันร้าวเองมันไม่ได้มีใครไปกระทำต่อมันแต่มันไปร้าวเองแตกเองอันนี้ถึงแม้ซื้อประกันภัยกระจกไว้ก็ไม่คุ้มครองนะครับเพราะทางบริษัทประกันเขาก็มองว่ามันเป็นในเรื่องของตัวความผิดปกติของตัวสินค้าของตัวกระจกเองถ้าเกิดจะเคลมอาจจะต้องไปคุยกับ ร้านค้าที่เราซื้อมาหรือผู้ผลิตนะครับ ระเบิดก็ทั่วไปเลยครับถ้าเกิดมีการเหตุการณ์ที่มันระเบิดทำให้ ในสิ่งปลูกสร้างของเรานะครับในสถานที่เราเอาประกันภัย ก็จะคุ้มครอง ในส่วนของตัวทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายนั่นเอง สำหรับในเรื่องของตัวละอุเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นในเรื่องของตัวสินค้าเกษตรอย่างเช่นมันสำปะหลังนะครับมีการเก็บสต็อกไว้เวลาเก็บสต็อกไว้มันสำปะหลังเนี่ยมีการทับถมกันเรื่อยๆทำให้เกิดความร้อนด้านในด้านล่างนะครับอาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีไม่ซื้อประกันภัยละอุไว้นะครับสต็อกสินค้าเหล่านั้นก็จะไม่ได้รับความคุ้มครอง ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวความรับผิดต่อบุคคลภายนอกความรับผิดต่อบุคคลภายนอก ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่ารับผิดต่อบุคคลภายนอกต้องแยกกันระหว่างบุคคลภายในกับบุคคลภายนอกถ้าเป็นบุคคลภายใน ได้รับบาดเจ็บนะครับจากสถานที่เอาประกันภัยไว้เขาก็ไม่คุ้มครองบุคคลภายในหมายความว่าไงครับก็คืออย่างเช่นพ่อแม่ลูกนะครับสามีภรรยา พี่น้องหรือลูกจ้างที่ อาศัยอยู่ในสถานที่เอาประกันภัยนั้นๆคนเหล่านี้ไม่คุ้มครอง นะครับจะคุ้มครองใครครับก็คือคนที่ไม่ใช่กลุ่มพวกนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่ม อย่างเช่น เพื่อนบ้านหรือว่า เพื่อนของเราหรือว่า แขกก็แล้วแต่ที่มาที่บ้านเราแล้วได้รับความบาดเจ็บอย่างเช่น เดินเข้ามาปุ๊บลื่นหัวแตก ลักษณะประมาณนี้นะครับถ้าไปซื้อประกันรับผิดต่อบุคคลภายนอกไว้เขาก็จะคุ้มครองให้เดินเข้ามาโดนสุนัขในบ้านกัดถ้าเป็นบุคคลภายนอกก็คุ้มครองให้รวมไปถึงถ้าเกิดว่าไฟไหม้ต้นเหตุเกิดจากบ้านเราแล้วไปไหม้บ้านข้างๆปกติแล้วบ้านข้างๆเนี่ยเขาจะไม่ รับผิดชอบให้นะครับ ถ้าจะให้รับผิด ชอบในส่วนของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านข้างๆก็ต้องซื้อ ภัยรับผิดต่อบุคคลภายนอกนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของตัวโจรกรรม ภัยโจรกรรมเนี่ยจริงๆแบ่งออกเป็น3ตัวก็คือจร1จร2และจร3จร1ให้ความคุ้มครองกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลักทรัพย์ชิงทรัพย์ เฉพาะลักทรัพย์นะครับถ้าเป็นจร2ก็คือลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ ส่วนจร3ก็คือทั้งลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์และไม่ปรากฏร่องรอยในการงัดแงะนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าจร3ให้ความคุ้มครองสูงที่สุดมากที่สุดนั่นเอง โดยทั่วไปถ้าเป็นแพ็คอยู่ในแพ็กเกจอัคคีภัยเนี่ยส่วนใหญ่ก็เราก็จะเห็นในส่วนของจร2นะครับถ้าเป็นจร3ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกประกันเสี่ยงภัยทรัพย์สิน all risk ต่างๆนะครับที่มีทุนประกันภัยค่อนข้างสูงนะครับเขาถึงจะให้จร3มา ถามว่าแล้วลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ต่างกันยังไงครับจริงๆแล้ว มันก็คือการเอาของของเราเอาของของเขาที่ไม่ใช่ ของของเรามาเป็นของเรานั่นเองนะครับ ลักทรัพย์ก็ขโมยทั่วไปถ้าเป็นชิงทรัพย์ ชิงทรัพย์ก็คือใช้กำลังประทุษร้ายนะครับใช้คำพูดข่มขู่เพื่อให้ได้ ของของเขามานะครับอันนี้คืออยู่ในส่วนของชิงทรัพย์ถ้าเป็นปล้นทรัพย์ก็คือกระทำการใดๆตั้งแต่3คนขึ้นไปนั่นเอง ส่วนการไม่ปรากฏร่องรอยงัดแงะถ้าเป็นจร2ถึงแม้จะเข้าข่ายลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ แต่ถ้าไม่ปรากฏร่องรอยในการงัดแงะ จร2ก็ไม่คุ้มครอง ถ้าจะคุ้มครองต้องเป็นจร3นะครับอย่างเช่นกรณีเรา อาจจะลืมปิดประตูไว้แล้วก็มีคนเข้ามา ขโมยของในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีปรากฏไม่มีการ ไม่มีร่องรอยในการงัดแงะนะครับถ้าซื้อจร2ไว้ก็ไม่คุ้มครองนั่นเอง ทั้งหมดที่เราพูดมานะครับในวันนี้ก็จะมีในเรื่องของตัว ภัยนะครับที่คุ้มครองว่ามีอะไรบ้างนะครับมีทั้งตัวภัยมาตรฐานแล้วก็ภัยเพิ่มที่สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ อันที่จริงแล้วปัจจุบันเนี่ยจะมีการออกแบบเป็นแพ็กเกจมาในแต่บริษัทหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าแพ็กเกจเนี้ยจะให้ความคุ้มครองทั้งภัยมาตรฐานแล้วก็ในเรื่องของตัว ภัยเพิ่มต่างๆก็แล้วแต่เลยครับว่าบริษัทประกันจะออกมาในรูปแบบไหนซึ่งเบี้ยที่คิดออกมาก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับความคุ้มครองที่เขาให้มานะครับซึ่งจะไม่เหมือนสมัยก่อนดังนั้นการที่เราจะเสนอตัว แพ็กเกจให้กับลูกค้าก็ต้องดูให้ดีครับว่าความคุ้มครองที่ทางบริษัทประกันให้มานั้นตรงกับความต้องการของลูกค้าหรือไม่นั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งที่เราจำเป็นที่ต้องรู้ก็คือในเรื่องของตัวข้อยกเว้นนะครับตัวข้อยกเว้น นะครับหมายความว่าอะไรตัวข้อยกเว้นก็คือ ถึงแม้คุณจะมีประกันอัคคีภัยแต่ถ้าเกิดว่ามันเข้าเงื่อนไขพวกนี้ บริษัทประกันภัยเขาไม่คุ้มครอง เรื่องแรกก็คือเรื่องของตัวภาวะสงครามภาวะสงครามการเมืองการกบฏ การจลาจลนัดหยุดงานการก่อการร้ายปฏิวัติรัฐประหารประกาศกฎอัยการศึกถ้าเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้น นะครับ ปกติแล้ว รัฐบาลนะครับคณะรัฐมนตรีจะมีการประกาศออกมาถ้าเป็นลักษณะประมาณเหตุการณ์ฉุกเฉินพวกนี้นะครับและเกิดความเสียหายทรัพย์สินต่อ สถานที่เอาประกันภัยที่เรา ทำไว้เนี่ย เขาก็จะไม่คุ้มครอง เขาก็จะไม่คุ้มครองแต่ ในข้อยกเว้นบางตัวอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกไปแล้วการจลาจล การนัดหยุดงานอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยสามารถขอขยายความคุ้มครองเพิ่มเติมได้ ครับซื้อภัยเพิ่มเติมได้ ข้อที่2นะครับก็คือในเรื่องของการแผ่รังสีการระเบิดของกัมมันตรังสีหรือส่วนประกอบของนิวเคลียร์พวกนี้เนี่ย บริษัทไหนเขาก็ไม่คุ้มครองครับเพราะว่าเมื่อมันเกิดความ เมื่อมันเกิดเรื่องราวพวกนี้ขึ้นเนี่ยความเสียหายมันรุนแรงมากนะครับรับผิดชอบกันไม่ไหว3นะครับกรณีที่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากกรมธรรม์ทางทะเลหรือขนส่งได้ต้อง เรียกร้องจากทางนั้นก่อนแล้วค่อยมาเบิก กับกรมธรรม์อัคคีภัยอันนี้หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าสถานที่เอาประกันภัยหนึ่งทำไว้ทั้งประกันอัคคีภัยรวมไปถึงประกันขนส่งอย่างเช่นพวก บริษัทขนส่งทั่วไปนะครับโลจิสติกหรือแม้กระทั่งโกดังเก็บสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาต้องไปเบิกในส่วนของกรมธรรม์ขนส่งก่อน ถึงจะมาเบิกในส่วนของกรมธรรม์อัคคีภัยได้ก็ไล่เป็นทอดๆไปครับไม่สามารถเบิกได้พร้อมกันทั้งสองฉบับนั่นเอง 4. ความเสียหายจากการเผาทรัพย์สินโดยคำสั่งเจ้าหน้าที่หรือพนักงานผู้มีอำนาจตามกฎหมายพวกนี้คืออะไรครับ ก็คือถ้าเกิดกรณีอย่างเช่นที่ผ่านมาหลายปีก่อนนะครับมีการไปสร้างบ้านสร้างรีสอร์ทนะครับอยู่ในพื้นที่ที่เขาไม่ให้สร้างและถูก เจ้าหน้าที่นะครับมีคำสั่งให้รื้อถอนถึงแม้ว่าคุณจะทำประกันภัยไว้ บริษัทประกันก็ไม่คุ้มครองนะครับ เพราะว่า เป็นคำสั่งของเจ้าหน้าที่นะครับใน การรื้อถอนอะไรต่างๆนั่นเอง สำหรับสินค้าทรัพย์สินดังต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นข้อยกเว้นเช่นเดียวกันก็คือไม่คุ้มครอง ตัวแรกก็จะเป็นพวกสินค้าในการดูแลของผู้เอาประกันภัยในฐานะรับฝากอย่างเช่นพวกสินค้าใน ซักอบรีดนะครับเสื้อผ้าในซักอบรีดร้านซักอบรีดนะครับรวมไปถึงสินค้าในโรงรับจำนำต่างๆพวกนี้ไม่ใช่สินค้า ของผู้เอาประกันแต่แค่เป็นอยู่ในฐานะการรับฝากและเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องส่งคืนให้กับเจ้าของตัวจริง ปกติแล้วสินค้าพวกนี้เขาจะไม่คุ้มครองนะครับรวมไปถึงเงินแท่งเงินรูปพรรณทองแท่งไดนาโมโบราณวัตถุต้นไม้วัตถุระเบิด พาหนะทุกชนิด นะครับ ต้นฉบับหรือสำเนาเอกสารหลักประกันหนี้สินต่างๆพวกนี้ปกติจะไม่คุ้มครองจะเป็นข้อยกเว้นแต่บางตัวอย่างที่ผมบอกไปนะครับบางตัวที่เป็นข้อยกเว้นก็สามารถขยายความคุ้มครองได้ ก็เจรจาเป็นเคส by เคสกับทางบริษัทประกันหรือแม้กระทั่งในตัวแพ็กเกจเองก็ดีเนี่ย เขาก็อาจจะมีระบุเพิ่มเติมมาให้ว่า ทรัพย์สินตัวไหนที่เป็นข้อยกเว้นและเขาสามารถคุ้มครองให้ได้นั่นเองก็ต้องไปดูในรายละเอียดของตัวข้อเสนอหรือในส่วนตัวแพ็กเกจนะครับ ทั้งหมดนะครับก็คือในส่วนของตัวประกันอัคคีภัยเป็นความรู้พื้นฐาน ถ้าเกิดเรารู้พื้นฐานในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็เวลาเราไปเจอลูกค้าจริงๆก็สามารถที่จะต่อยอดความรู้ต่างๆเพิ่มเติมได้ผมเชื่อว่ามีความรู้ในระดับนี้ก็สามารถที่จะ นำเสนอเป็นที่ปรึกษานะครับให้กับลูกค้าของเราในส่วนของประกันอัคคีภัยได้แล้วนะครับ คราวนี้ผมจะเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับในเรื่องของตัว ประกันเสี่ยงภัยทรัพย์สินหรือ IR All Risk นะครับ ตัวนี้ ปกติแล้วก็จะให้ความคุ้มครองความเสี่ยงภัยทุกชนิดครับไอ้ภัยที่เราว่ามาทั้งหมดนะครับก็จะคุ้มครองให้ทั้งหมดเลยซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะทำกับ ตัว สถานที่เอาประกันภัยที่มีมูลค่าทำทุนประกันภัยตั้งแต่50ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ก็ได้แก่พวกโรงแรมคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์โรงงานนะครับหรือว่าพวกสิ่งปลูกสร้างที่มีมูลค่าสูงๆซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบในเรื่องของความคุ้มครองระหว่างอัคคีภัยกับตัว IAR หรือ All Risk เนี่ยนะครับตัวอัคคีภัยมันจะแบ่งเป็นภัยมาตรฐานกับภัยเพิ่มแต่ถ้าเกิดเป็น All Risk ก็คือเอาภัยมาตรฐานและภัยเพิ่มมารวมกันนั่นเอง คุ้มครองภัยทั้งหมดให้นะครับแต่ สถานที่หรือทรัพย์สินที่จะเอาประกันภัยได้นั้นจะต้องมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงนะครับ50ล้าน100ล้าน500ล้านพันล้านขึ้นนะครับถึงจะสามารถทำตัว All Risk ได้นั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับเราก็ คุยกันจบแล้วนะครับในเรื่องของตัว ความรู้พื้นฐานของในส่วนอัคคีภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว ทรัพย์สินนะครับที่คุ้มครองมีอะไรบ้าง ภัยที่คุ้มครองมีภัยอะไรบ้าง นะครับแล้วก็รวมในส่วนของตัว all risk ด้วย นะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับผมจะมาคุยให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องเวลาการดูแพ็กเกจนะครับจะเช็คเบี้ยในแพ็กเกจสามารถทำได้ด้วยตัวเองเนี่ยสามารถทำได้อย่างไรบ้างแล้วเดี๋ยวคราวหน้าไว้ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ